สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้เป็นโครงการขับเคลื่อนการสอนปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในสถาบันการศึกษา ซึ่งเป็นการลงนามความร่วมมือ 4 หน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ร่วมกับ สวทช โดยที่จะเน้นเรื่องของการสร้างหลักสูตร AI ที่มีความเหมาะสมของผู้เรียนและผู้สอนให้สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละช่วงชั้น เราก็จะเน้นการสร้างครูผู้สอน เน้นการสร้างมาตรฐานหลักสูตร AI เพื่อที่จะให้โรงเรียน แล้วก็กลุ่มอาชีวศึกษาสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้มาตรฐาน
และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก 4 หน่วยงาน ร่วมลงนามโครงการขับเคลื่อนการสอนปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในสถาบันการศึกษา ดิฉันขอเสียงปรบมือจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เพื่อร่วมแสดงความยินดี ถือเป็นการผนึกกำลังภายใต้ 2 กระทรวงค่ะ
การนำเทคโนโลยี AI ต่างๆนะครับหรือระบบดิจิตอลต่างๆผมว่าเป็นเรื่องความจำเป็นของการศึกษานโยบายของกระทรวงเราทั้งสองกระทรวงก็สอดคล้องอยู่นะครับคือเรียนดีมีความสุข ซึ่งในวิธีในการทำงาน Anywhere Anytime ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ต้องนำระบบเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการทำงาน ซึ่งในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ก็จะเป็นสิ่งที่เข้ามาตอบสนองนะครับเพราะสังคมโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วโลกเปลี่ยนเร็วมากเปลี่ยนทุกวินาที AI ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องเปิดห้องเรียนรู้เข้าใจใช้ให้ได้เอามาบูรณาการในการเรียนการสอนในการทำงานการศึกษาของเรานะครับไม่สามารถทำได้แบบปฏิรูปช้าๆต้องปฏิวัติการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศนะครับขอความร่วมมือพวกเรานะครับช่วยกันทำอย่างรวดเร็วและเร่งด่วน
ต้นน้ำของการผลิตทรัพยากรมนุษย์คือกระทรวงศึกษา ในขณะที่กระทรวงอวท่านมีทรัพยากรที่ทรงคุณค่ามาก นั่นก็คือท่านมีเทคโนโลยี บุคลากรที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้ ท่านมีแนวคิดที่ตอบรับต่อโลกยุคใหม่ กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศธนาคารหน่วยกิตต่อไปนี้เด็กไทยทุกคนที่เรียนทั้งในระบบทั้งนอกระบบ จะมีการเทียบโอน โดยใช้ระบบธนาคารหน่วยกิต หลักสูตร AI วันนี้ที่ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงอว และกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นก้าวแรกครับ ที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่าพวกเราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อเตรียมเยาวชนของเราให้เป็นพลโลกที่มีความพร้อมมากที่สุด
เป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งภายใต้แผนปฏิบัติการ AI แห่งชาติ การที่เราจะพัฒนากำลังคนทางด้าน AI เป็นส่วนสำคัญที่สุดในแผนปฏิบัติการชุดนี้
เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะพัฒนาหลักสูตรทางด้าน AI ให้กับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนในทุกช่วงวัยนะครับเพื่อให้ได้มีสมรรถนะ AI Literacy ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นี้
สิ่งสำคัญก็คือ เราจะนำเอาสื่อการเรียนสอนจากภาคผู้ประกอบการนะซึ่งมีวิวัฒนาการหรือนวัตกรรมต่างๆนะที่ปรับเปลี่ยนไปเร็วมากมาร่วมมือกันนะครับ เพื่อที่จะผลิตน้องๆนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ตรงกับสมรรถนะนะครับของผู้ประกอบการ และก็วิทยาการของโลกอุตสาหกรรม
การต่อยอดนะครับจากเทคโนโลยีในเบื้องต้นไปสู่ปัญญาประดิษฐ์ก็จะเป็นการนำเอาโลกในภาวะปัจจุบัน เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่อนาคตของเด็กๆ โดยมีพื้นฐานจากหลักสูตรของเรานั่นเองครับ